สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาอยู่กับตัวกระเป๋านะครับสำหรับใส่ พี เอส Portal นะครับ เป็นของยี่ห้อโดบนะครับ ราคานะครับในออนไลน์นะครับ แต่ร้านจะไม่เท่ากันนะครับ วิ่งอยู่นะครับนะสองร้อยห้าสิบมั่งสองร้อยแปดสิบมั่งสามร้อยมั่งห้าร้อยเก้าสิบมันก็มีนะครับ ด้านหน้านะครับ มีสัญลักษณ์โดบอยู่นะครับ ก็ซิปจะเป็นสองทางนะครับสองด้าน สองด้านนะครับ ด้านในด้านบนก็เป็นมีซิปนะครับ ก็เก็บสายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกันความชื้นนะครับ ก็ใส่ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นุ่มๆนะครับนะเป็นเครื่องที่ใส่เคสอยู่ด้วยนะครับนะโอเคนะครับใส่ได้นะครับเขาทำเผื่อใส่เคสมาด้วยนะครับนะก็สายขึ้นนะครับนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดปุ๊บ ซิป โอเคยิ้ว ปึ๊บ ไปสะดวกครับนะมาเล่นก็ เปิด ปึ๊บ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  หยิบขึ้นมาเวลาหยิบแน่นดีไหมแน่นไหมนะมาดูนะครับ ก็ค่อนข้างแน่นนะ แน่นเหมือนกันนะ โอ้แต่ก็ออกได้ครับนี่ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคงลากันไปก่อนนะครับ กับตัวกระเป๋าโดบนะครับ พี เอส Portal นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ